คือผมรู้สึกว่ามันมีค่านิยมที่มีค่านิยมของการทำศัลยกรรม
อืม ค่ะ
ผมมาเจอบ่อยมากในเด็กรุ่นผมนะแล้วก็ในรุ่นน้องผมหลายคนเออะเออะเออะจะทำจมูก
อืม อ่า
จมูกเนี่ยคือสิ่งที่คนทำศัลยกรรมอย่างแรกที่เขาจะทำแล้วผมเห็นเด็กหลายๆคนไปทำจมูกบางคนเนี่ยจมูกสวยอยู่แล้วก็ยังไปทำ
ค่ะ ค่ะ
พี่รู้สึกยังไงกับเรื่องนี้มั้ง
คือเรารู้สึกว่าแบบเหมือนคนจะคิดว่าค่านิยมเดี๋ยวนี้จะต้องแบบสวยแบบเหมือนกันหมดอะซึ่งจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าคนที่สวยก็คือทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้อะคนสวยบางคนก็ไม่ได้ทำจมูกอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้แบบโฟกัสตรงนี้ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยพอเรา
อืม อืม เพื่อนทำไปทำตามอย่างนี้
ใช่พอเราไปโฟกัสว่าแบบทุกคนที่ทำจมูกมาสวยหมดเลยอะเป็นไงเราก็ต้องอยากทำถูกปะแต่เราลืมโฟกัสตรงจุดที่ว่าเฮ้ยมันก็ยังมีในโลกนะที่คนที่ไม่ได้ทำจมูกแล้วสวยคือเราต้องยอมรับในความแตกต่างของตัวเองอะอย่างเช่นในเรื่อง
อืม อื ม อืม
Netflix Queen of Gambit
อ่า
ชอบหน้าเขามากแต่ว่าถ้าถามว่าในยุคก่อนๆที่มันยังแบบคนยังไม่ได้ยอมรับกว้างขวางเรื่องความหน้าแปลกอย่างเงี้ยคือถ้าเขาไปทำศัลยกรรมอะไรสักอย่างก่อนแล้วมันไม่ได้เป็น signature ของตัวเนี้ยถามว่าน่าเสียดายปะ
เขาก็ไม่ได้เล่นควีนแล้วก็บินหรอก่
ใช คือมันต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตัวเราเองก่อน ถ้าจมูกเรามันไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรมาก หรือว่าแบบไม่ได้แบบลงไปแหม่ปิดกับ
ถ้าไม่ได้ขวางทางเดินหายใจอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ได้
ชีจริงจริงบางทีมันก็ได้อยู่ เราลองสวยในแบบของตัวเองลองแบบไร้ดั้งการแต่งหน้าที่แบบเน้นปากอ่ะไม่จำเป็นต้องแบบจมูกโด่งอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าก็มีหลายๆคนที่จมูกไม่ได้โด่งนะแต่เรามองว่าสวย
อืม อืม
อ่ะเราลองหา reference ตรงนั้นก่อนไหมเผื่อที่ว่าเราจะได้แก้ให้ถูกจุด
อืม
ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยอยากสวยต้องทำจมูกอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
อืม จริงๆอยากยกตัวอย่างมากเลยนะว่าใครแบบไม่ได้มีดั้งและสวยแต่คิดไปคิดมาว่ายกตัวอย่างให้ปุ๊บกูโดนด่าแน่ๆบางครั้งอ่ะทุกอย่างเหมือนกันไปหมดมันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องจะดี
ใช่
ผมว่าการสร้างให้คนน่ามองบางทีการ outstanding มันก็ทำให้คนน่ามองได้
ใช่ค่ะ
นี่ถูกไหม
แล้วก็ศัลยกรรมไม่ใช่คำตอบ
ศัลยกรรมไม่ใช่คำตอบแต่การแต่งหน้าเนี่ยคือที่สุดกว่าการสร้าง best version of you การแต่งหน้า
มันช่วย อ่ะ
best version of you สร้างได้กว่า best version of myself อย่างเงี้ยการแต่งหน้าคือดีกว่า
อ่ะ คืออยากให้ลองแต่งหน้าก่
อืม
อนที่จะทำศัลยกรรมเพราะบางสิ่งบางอย่างมันแก้ได้
อืม
อย่างตอนนี้ถามว่า NOBLUK สวยไหม NOBLUK ไม่สวยนะ
อืม
มองในกระจกก็ยังมีเยอะมากที่แบบอยากทำอยากแก้อะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ COOLKIDS Thailand ด้วยนะคะอยากติดตามคลิปอื่นๆของรายการ coolkids นะคะก็สามารถติดตามได้ที่ coolkids Thailand นะคะแล้วก็ Instagram coolkidsth แล้วก็ Subscribe ได้ที่ YouTube ช่อง coolkids Thailand ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ coolkids Thailand ด้วยนะคะอยากติดตามคลิปอื่นๆของรายการ coolkids นะคะก็สามารถติดตามได้ที่ coolkids Thailand นะคะแล้วก็ Instagram coolkidsth แล้วก็ Subscribe ได้ที่ YouTube ช่อง coolkids Thailand ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ coolkids Thailand ด้วยนะคะอยากติดตามคลิปอื่นๆของรายการ coolkids นะคะก็สามารถติดตามได้ที่ coolkids Thailand นะคะแล้วก็ Instagram coolkidsth แล้วก็ Subscribe ได้ที่ YouTube ช่อง coolkids Thailand ค่ะ